กริปถ้าเรื่องยางต้องกริปรับประกันเนียนกริปมาทีเดียวก็จบ อยากได้ยังไงไม่ว่ายางแบบไหนไม่ต้องไปหาใครมาที่กริปได้หมด โอเค
คักวันนี้บอมีอีกแล้วคักวันนี้บอมีอีกแล้วเขาจะมีปัญหากับยางรถยนต์มีห้อยหัวห้อยแตกห้อยแป้วเชิญมาเบิงโตโยกับมี่หรือสิเป็นนิโตกับมี่การบริการทำห้องวัดดีรวดเร็วทันใจผมการันตี
ร้อยแรงร้อยแรงเข้ามากดไลค์ตะเพจกริปไทยแลนด์คล่องแรงคล่องแรงลองแลสักนิดคุณมีสิทธิ์ได้แซงมีปัญหาเรื่องย่างแล้วลาวใส่น้องไปโทรหา
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับร้าน GRIP By AG AUTO TIRES นะคะ ตั้งอยู่อำเภอท่าศาลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในร้านมีอะไรบ้างค่ะ
จบ อยากได้ยังไงไม่ว่ายางแบบไหนไม่ต้อง
ตอนนี้นะคะทางร้านมีโปรโมชั่นนะคะแม็ก15เริ่มต้นที่ 9,000 บาทนะคะ7นะคะ เริ่มต้นที่ 16,500 บาทค่ะ แล้วก็แม็ก18นะคะ เริ่มต้นที่ 13,000 บาทค่ะ แล้วก็ยังมี แม็ก18นะคะ ทรงยีราฟแคระนะคะ เริ่มต้นที่ 15,000 บาทค่ะ สนใจนะคะเข้ามาดูที่ร้านได้เลย ทางร้านนะคะก็มีของตกแต่งมากมายนะคะ มี ฝาครอบนะคะนอนล้อ ปลอกกันสั่นนะคะ ฝาปิดดุม ฝากระโปรงนะคะ แล้วก็มีค้ำป้าย มีของตกแต่งมากมายเลยค่ะ แล้วก็มีพวกวัดบูธนะคะ วัดบูธดิฟฟี่ก็มีนะคะ ในส่วนของล้อบรรทุกนะคะ เราก็มีทั้ง ขอบ 14 แล้วก็ขอบ 15 แล้วนะคะ แล้วก็ทั้งเพลาลอยเพลาธรรมดา ใช่ไหมทางร้านนะคะ ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของโช้ค Profender ด้วยนะคะ ลูกค้าที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ มีทุกรุ่นเลยค่ะ ทางร้านนะคะ ก็ยังมีห้องรับรองนะคะ แล้วก็มุมกาแฟนะคะ ไว้สำหรับบริการลูกค้าด้วยค่ะ
ศูนย์บริการหากิฟได้ตามทั่วไปเพราะกิฟมีสาขาทั่วประเทศไทย
กริปถ้าเรื่องยางต้องกริปรับประกันเนียนกริปมาทีเดียวก็จบ อยากได้ยังไงไม่ว่ายางแบบไหนไม่ต้องไปหาใครมาที่กริปได้หมด โอเค
กริปที่เดียวครบจบเรื่องยางกริปที่เดียวครบจบเรื่องยางกริปที่เดียวครบจบเรื่องยางกริปที่เดียวครบ เนียนกริบ เนียนกริบ เนียนกริบ